กาแฟ โอ้ย
ที่ไหนอร่อยขนาดนี้
ตอนนี้เรากำลังกำลังจะไปไหน
ไปกางเต็นท์ม่อนเงาะครับ
เป็นไงคะ
ชิวๆครับ
<laughs> เกรงไหมคะ
ดูความชันนะครับ
อืม แผนที่ของเราวันนี้นะจ๊ะ Oh my gosh ประกอบอาหารเช้านี้ต้มมาม่า เชฟกระทะเหล็ก โอ้ย ร้อน นะ
บอกเลยว่าเป็นมาม่าที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ ที่ไหนอร่อยขนาดนี้
ชีเว
เดี๋ยวเราจะทำเอาหมูอะไรครับ หมูผัดซอส
ซอสแล้ว
แต่ไม่มีซอส
มันล้วน ไม่มีเนื้อ ชาดาน
เมนูอะไรครับ
หมูเหลือ
เมนูหมูเหลือ
ระเบิด หมูระเบิด